สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
君の虜になってしまえばきっと
วันนี้มาเจอกันคุณครูจะ
この夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
มาชวนให้เด็กๆเรียนวิชาแบบเรียนเลขคณิตนะคะ เอาละค่ะ เปิดหน้า ห้าสิบสี่ เลยนะคะ ห้าสิบสี่ มีห้านำสี่ เปิดแล้ววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำเลขลบแค่ครึ่งหน้าพอนะคะ ครึ่งด้านบน ด้านล่างยังไม่ต้องทำนะคะ ทำเฉพาะด้านบนนะคะ สองแถวรูปรถเนี่ย สองแถวพอนะคะ ด้านบนครึ่งกระดาษเลยนะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าหาผลลบ แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ อ่านโจทย์เลยลูกรถคันแรก เก้า ลบ สอง เห็นไหมคะ อันนี้แนวตั้งนะ ไม่ใช่แนวนอน กำมือขึ้นมา นับจากเลขสองไปถึงเลขเก้า สองแล้วนะต้องนับต่อนะคะ สองแล้ว สาม เอานิ้วก้อยขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ต้องวางดินสอ ได้คำตอบกี่นิ้ว เรามาดูที่นิ้วนะคะ นับนิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้กี่นิ้วคะ ได้เจ็ด เราก็ใส่เลขเจ็ดเห็นไหมคะ เขาใส่คำตอบให้เราแล้วเห็นไหมคะ ต่อไป เก้า ลบ สี่ นะคะ กำมือขึ้นมา นับจากเลขสี่ไปถึงเลขเก้า สี่แล้ว พอถึงเลขเก้าแล้วหยุดนะคะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หยุดเลยค่ะ แล้วมาดูที่นิ้วนะคะ ว่าเราได้กี่นิ้วนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้จำนวนเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า ก็ใส่ห้า เลขห้า ให้ตรงกับเลขสี่นะคะ อ่ะ ต่อไปอ่านโจทย์ เก้า ลบ ห้า กำมือขึ้นมา นับจากเลขห้าไปถึงเลขเก้า นับจากตัวน้อยอ่ะลูกนะคะนับจากตัวน้อยด้านล่างคือตัวลบ ไปหาด้านบนนะคะคือตัวมาก นับจากเลขห้าไปถึงเลขเก้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้าได้กี่นิ้วคะ อ่าเรามาดูที่นิ้ว พอเราถึงเลขเก้าแล้วเราหยุด ได้เท่าไหร่สี่ เขียนเลขสี่ลงไปนะคะ ต่อไปอ่านโจทย์ก่อนทุกครั้งนะคะ แปดลบ เจ็ด อ่ากำมือขึ้นมา นับจากเลขเจ็ดไปถึงเลขแปด เจ็ดแล้ว แปดหยุดเลยค่ะ พอถึงเลขข้างบนแล้วด้านบน คือตัวตั้งแล้วเราหยุดเลย แล้วเรามาดูซิเราได้กี่นิ้ว อ่า ได้เท่าไหร่คะหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขอะไรคะ เลขหนึ่งลงไปใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้เหลืออีกสี่ข้อ เด็กๆทำเองได้ไหมคะ อ่าเอาอีกข้อหนึ่งก็ได้ เก้าลบสาม กำมือขึ้นมา นับจากเลขสามไปถึงเลขเก้า สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าเก้า หยุด นะคะนับนิ้วว่าได้กี่นิ้วนะคะ พอนับเสร็จแล้วก็ใส่คำตอบลงไปนะคะ เอาละค่ะเหลืออีกสามข้อ เด็กๆทำเองนะคะ อ่าลองฝึกทำสิ ผิดไม่เป็นไรลูกนะคะผิดไม่เป็นไร เอาละค่ะวันนี้คุณครูเอาไว้แค่นี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ เอาละเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านคุณครูต้องรบกวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ